สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของ Tammadoo Channel และกิจวัตรประจำวันของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะ คนดูก็มาดูนะคะ มีความสุขในการดู ส่วนพ่อพลายนั้นก็มีความสุขในการกินค่ะ การโชว์ตัวของพ่อพลายนะคะ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาของทุกวันค่ะ พ่อพลายจะลงมาโชว์ตัวณบริเวณนี้นะคะ เป็นเวลา 2 ชั่วโมงค่ะ 2 ชั่วโมงในการโชว์ตัว 2 ชั่วโมงในการกินโชว์นะคะ ตาก็จะมองพี่ควานตลอดค่ะ แต่ก็ยังทำหน้าที่นะคะ ทำหน้าที่ยืนกินนิ่งๆ โชว์ท่านผู้ชมด้วยค่ะ วันธรรมดาก็ยังมีคนมาหาพ่อพลายนะคะ สมกับความเป็นซุปเปอร์สตาร์จริงๆ มีคนมาแวะหาตลอดเลย รู้สึกจะงับหญ้าไว้เยอะแล้วนะคะในป่า มุมนี้นะคะจะเป็นมุมที่แอดชอบมาวางกล้องไว้ค่ะ เพราะว่าตัวพ่อพลายนะคะ ดูตุ้ยนุ้ยดีค่ะ ดูน่ารักค่ะ ดูเป็นเด็กน้อยในสายตาแอดนะคะ ถึงอายุ 30 แต่แอดว่าตัวพ่อพลายยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยค่ะ ด้วยหน้าตานะคะ หน้าตายังแบบ หน้าตาอ่อนนะเหมือนเด็กนะหน้าตาเด็กอยู่นะคะ ก็มีข่าวมาอัปเดตนะคะ ซึ่งเนื้อข่าวก็จะนำมาจาก Facebook ของคุณหนูนา กัญจนาศิลปอาชานะคะ ที่ท่านได้เดินทางไปศรีลังกาค่ะ เพื่อไปเยี่ยมศรีณรงค์และประตูผานะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 กันยานะคะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลที่จะเอามาจาก Facebook ของท่านนะคะ เดี๋ยวจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะคะ เมื่อวันที่ 1 กันยาเมื่อมาถึงศรีลังกา ท่านก็ได้ตรงไปที่ศูนย์โรงพยาบาลช้างแห่งเดียวในศรีลังกาของคุณหมอจากโรงพยาบาลนี้เป็นผู้ที่ช่วยดูแลมุทุนะคะทำแผลให้ทุกวันในช่วงฟื้นตัวที่สวนสัตว์รอการกลับบ้าน โรงพยาบาลนี้ดูแลรักษาสัตว์และสัตว์ต่างๆ รวมทั้งศรีณรงค์ยกเว้นช้างของเมืองแคนดี้ ซึ่งคณะสัตวแพทย์ของมหาวิทยาลัยแคนดี้เป็นผู้ดูแล ที่นี่ยังขาดอุปกรณ์ในการรักษาพยาบาลเป็นอย่างมาก ซึ่งในวันที่ 4 กันยาถึง 10 กันยานี้นะคะ คุณหมอและเจ้าหน้าที่ที่นี่จำนวน 4 ท่าน จะไปดูงานที่สถาบันคชบาลแห่งชาติ จังหวัดลำปาง ดูการดูแลรักษาช้างของหมอและควานของเรา เพราะเมื่อกลับศรีลังกาเขาจะจัดการอบรมควานคนเลี้ยงช้าง ของทั้งนี้เป็นชุดนะคะ ชุดละ 20 คน ครั้งละ 6 เดือนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัตินะคะ ไม่รู้ว่าทีมแพทย์เดินทางมาถึงลำปางหรือยังนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่เห็นเหมือนกันค่ะ ในการนี้ดิฉันจะสนับสนุนอุปกรณ์ที่ทางหมอของสถาบันคชบาลและหมอของเขาที่มาดูงาน สรุปกันว่าต้องการอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์อะไรบ้าง ที่จะช่วยรักษาดูแลช้างไม่ว่าจะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์และอื่นๆ รวมทั้งเครื่องมือในการจัดคอร์สฝึกอบรมควานของศรีลังกา และสิ่งที่คุณหนูนาได้นะคะ ส่วนการจะเอาประตูผาและศรีณรงค์กลับไทยนั้นเกินความสามารถของดิฉันนะคะ ท่านได้พูดไว้แบบชัดเจนเลยค่ะว่า ย้ำนะคะ การเอาประตูผาและศรีณรงค์กลับไทยนั้นเกินความสามารถของดิฉัน มันหมายความว่ามันต้องมีผู้ช่วยนะคะ ตามคลิปที่โพสต์ไปใน Facebook ของคุณหนูนานะคะ สามารถไปติดตามได้ เป็นเรื่องราวว่าท่านได้ขอให้คุณหมูทวีโชคนะคะ คุณหมอเยียว หมอนิน หมอวิสิตช่วยกันกรุณา ความเห็นจากประเมิน ดูสภาพของประตูผา ขอให้ท่านดูและฟังด้วยใจที่พยายามเข้าใจในสถานการณ์ความเป็นจริง ทางนี้ด้วยข้อห่วงใยต่างๆ และคำตอบมี เช่น 1. อาหารประตูผากินใบเต่าร้างยักษ์ ซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการสำหรับช้าง และตอนนี้อยู่ในช่วงปลายการตกมันร่างกายของประตูผา หมอบอกว่าค่อนข้างอ้วนนะคะ 2. การผูกขาหน้า 2 ขา ขาหลัง 1 ขา สามารถล้มตัวลงนอนกองอาหารได้ 3. ดูจากมูลสุขภาพดี 4. สังเกตอาการมีความไว้ใจควานมาก 5. ที่หมอแนะนำให้ปรับปรุงคือที่อยู่ให้ทำความสะอาดสม่ำเสมอ 6. เมื่อพ้นช่วงตกมันก็จะไปอยู่ที่วัดพระเขี้ยวแก้ว 7. เรื่องขบวนแห่ความร้อนไฟฟังจากในคลิปนะคะ เขาถามทุกอย่าง ฉะนั้นเราก็ต้องไปตามดูที่คลิปนะคะ จากการพูดคุยกับ อดีตคณบดีคณะสัตวแพทย์เมืองแคนดี้ที่ดูแลช้างได้ทราบเลยว่าเราไม่มีทางได้ประตูผาและศรีณรงค์กลับไปเขาไม่ได้พูดไม่ดีแต่เขาอธิบายความต่างๆซึ่งไม่สามารถเขียนหมด แต่สำเนียกได้ว่าเราคงเอากลับมาไม่ได้นะคะ ทางที่ดีที่สุดคือ ดิฉันช่วยให้ทางนี้มีอุปกรณ์ในทางการแพทย์ที่ต้องการสนับสนุนอบรมคนเลี้ยงช้างจัดคอร์สต่อเนื่อง คนที่อบรมแล้วก็ช่วยขยายผลต่อให้มีความร่วมมือในการดูแลช้างระยะยาวระหว่างเราและเขาสรุปคือ อาจไม่ได้เป็นดั่งใจบางท่านก็อยากให้เข้าใจดิฉันคือผู้ ทำมาจริงพร้อมคุณหมอทำความดีที่สุดได้เพียงเท่านี้หากท่านใดมีความสามารถทำได้ ดีกว่านี้ดิฉันยินดีและขอบคุณมากๆบ่ายนี้จะไปเยี่ยมศรีณรงค์นะคะทั้ง หลายทั้งปวงต้องขอบคุณท่านทูตพจน์หานพลและเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยในศรีลังกาที่เป็นธุระประสานงานนำพาให้เกิดการพบคุยท่านทูตเกษียณ สิ้นเดือนนี้นะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะที่ ท่าน คุณหนูนาได้พูดไว้ใน Facebook นะคะก็สามารถไปติดตามที่ Facebook ของคุณหนูนาศิลปะอาชาได้นะคะ เนื้อหาชัดเจนตอนนี้ก็พ่อพลายนี่ก็ได้หญ้ามามัด ใหม่แล้ว
ประตูผาข้างหน้าเราตรงนี้นะคะคือคุณหมอทั้งสี่นะคะหมอเอี่ยวหมอต้อมหมอนินแล้วก็คุณหมอวิสิตนะคะก็เป็นหมอเก่งทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวก็จะถามคุณหมอนะคะถึงข้อห่วงใยที่พี่น้องคนไทยห่วงใยเรื่องสุขภาพประตูผานะคะก่อนอื่นก็เดี๋ยวเรียนถามคุณหมอท่านไหนตอบก็ได้นะคะว่า
อันนี้ก็เป็น คำพูดบางช่วงของ คุณหนูนานะคะจากในคลิป
เท่าที่ดูเนี่ยคือตอนนี้ประตูผาอยู่ในภาวะอะไรแล้วก็ที่เห็นเนี่ยอาหารการกินหรือว่าการดูแลเขาเนี่ยเท่าที่ดูในขณะที่ยังไม่ได้มีโอกาสตรวจอย่างละเอียดเนี่ยความเห็นคุณหมอประเมินยังไงคะ
ครับ ก็ตอนนี้ประตูผาอยู่ภาวะตกมันนะครับ เพราะว่าเขาตกมันได้3 เดือนแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ แล้วก็ เท่าที่เข้าไปสังเกตจากระยะไกลเพราะว่าตอนนี้เขาเข้าสู่ภาวะ ระยะท้ายๆของการตกมันก็คือการลงบ้องนะครับ คือลงบ้องก็คือที่อวัยวะเพศเนี่ยจะมี คราบ ของ สิ่งคัดหลั่งออกมานะครับ ซึ่งคาดว่าอีกเดือน2 เดือนเขาก็จะหายตกมันนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ย ถ้าช้างที่ตกมันในเมืองไทยเนี่ยนะครับ ก็จะมีสภาพที่ จะต้องมีการควบคุมเรื่องของจำกัดเรื่องของอาหารการกินนะครับ แต่เท่าที่ดูช้างพลายประตูผาที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยนะครับเขาก็อาหารการกินหลักๆก็จะเป็นพวก เต่าน้ำนะครับ ทั้งใบและก็ต้นนะครับ ที่เห็นแล้วก็ต้นปาล์มใบปาล์มที่บอกนะครับ ซึ่งเขาที่มีอาหารอยู่ข้างหลังตลอดซึ่งวันนี้ได้มีโอกาสเข้าไปเก็บงูของเขาออกมา แล้วก็มาดูนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยนะครับ การย่อยของงูก็ละเอียดดีนั่นแสดงว่าสุขภาพในเรื่องของการย่อยอาหารการดูดซึมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ลักษณะของงูเนี่ยค่อนข้างฉ่ำนะครับแต่ว่าฉ่ำเหมือนกันก็คือได้รับน้ำได้รับ อะไรค่อนข้างพอเพียงนะครับ ส่วนเรื่องของความเป็นอยู่นะครับ ก็เท่าที่เห็นเนี่ยก็แนะนำทางควานนิดนึงว่า อาจจะมีเรื่องของการจำกัดพื้นที่แล้วก็เรื่องของพื้นที่ที่เขาอยู่กับนอนอาจจะ เรื่องของความ สะอาดจำเป็นต้องดูแลตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะเข้าด้วยว่าเนื่องจากว่าเขาตกมันด้วยทำให้การที่จะเข้าไปเก็บความสะอาดเนี่ยต้องลำบากนิดนึงใช่ครับฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีหลอกล่อแล้วก็เก็บส่วนที่เป็นเศษอาหารออกมานะครับ
ค่ะ ซึ่งควานเขาก็ฟังคุณหมอ
ใช่ครับก็มีล่าม ช่วยแปลให้ฟัง
คือเหมือนเขาก็จะเชื่อว่าจะทำตามที่คุณหมอแนะนำ
ใช่ครับเพราะว่าช้างเองเนี่ยก็เริ่มเท่าที่เมื่อเช้าที่ดูเนี่ยก็คือช้างเขาควานเข้าหาช้างข้างหลังได้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเรื่องของเล็บเรื่องของฝ่าเท้า ช้างก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะ
ต่อต้าน
ต่อต้านหรือแสดงการก้าวร้าวซึ่งในภาวะปกติเรื่องของอารมณ์ที่เรายืนระยะประชิดขนาดนี้ในช้างตกมันทั่วไปนะครับ ถ้าเรา คุ้นชินกับช้างตกมันเราจะพบว่าเขาจะต้องแสดงการก้าวร้าวมีอาการข่มขู่อะไรแต่สำหรับประตูผาเนี่ยผมรู้สึกว่าเขามีความไว้วางใจควานมีความเชื่อใจกับรอบตัว
ค่ะ
ซึ่งยังคงมีการกิน ยังมีอากัปกิริยาที่ยังผมว่า อารมณ์ดีอ่ะใช้คำว่าอารมณ์ยัง
ค่ะ ค่ะแล้วสิ่ง
นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ที่ทางทีมแพทย์ที่ได้เดินทางไปหา พลายประตูผาและพลายศรีณรงค์นะคะ ก็โดยรวมแล้วก็คือคุณหมอก็เป็นห่วงแค่เรื่องความสะอาดในที่อยู่ของเขานะคะ ก็ข้อมูลคร่าวๆของ Tammadoo Channel ที่นำมา ฝากท่านผู้ชมก็มีเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ วันนี้อาจจะพูดเรื่องของศรีลังกาเยอะไปหน่อยก็ ฟังหน่อยนะคะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้วันนี้ขอสวัสดีค่ะ